ก็ติดข่าวด่วนล่าสุดครับจากวงการฟอร์มูล่าวันเป็นข่าวสุดช็อกจากค่าย เรดบูล Racing ครับคุณผู้ชมเมื่อพวกเขาประกาศปลดคริสเตียนฮอร์เนอร์ ออกจากตำแหน่งทีม Principal อย่างเป็นทางการครับคริสเตียนฮอร์เนอร์ครับก็สร้างความสำเร็จร่วมกันกับ เรดบูล Racing มากว่า ยี่สิบ ปีครับคว้าแชมป์โลกร่วมกันมาก็หลายสมัยครับก็ประกาศในเป็นทางการครับเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับโดยคริสเตียนฮอร์เนอร์จะพ้นตำแหน่งครับแล้วก็ เรดบูล Racing ครับได้แต่งตั้งให้โรลองเมกีสครับซึ่งเป็นหัวหน้าทีมฟอร์มูล่าวันของ Racing Bull ครับทีมน้องของ Red Bull ขยับขึ้นมาดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ และก็ทีม Principal ของ เรดบูล Racing เป็นคนปัจจุบันนะครับ ก็ต้องมาดูว่า เมกีสครับจะได้ทำงานกับ เรดบูล Racing ในฐานะของ ซี อี โอ ของทีม ไปจนถึงตอนไหนครับเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าการขึ้นมาดำรงตำแหน่งของเมกีสครับอาจเป็นเพียงแค่การรักษาการไปให้สิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นครับเพราะว่ามีการเต็งครับว่าคนที่จะก้าวเข้ามาดำรงตำแหน่งทีม Principal ของ Red Bull คนต่อไปครับอาจจะเป็น แมตเตีย บินอสโตครับรวมไปถึงโอลิเวอร์โอ๊กนั่นเอง ในขณะที่ ฝั่งของ Racing Bull ครับ ก็ได้แต่งตั้งให้อลันเพอร์เมนครับได้ขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีมของ Racing Bull ครับส่วน Red Bull ครับในปัจจุบันครับมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับนักขับมือหนึ่งของพวกเขาอย่าง Max เวอร์สแท็พเพ่นครับที่มีข่าวความเชื่อมโยงอย่างชัดเจนครับกับ Mercedes Mercedes ครับซึ่งล่าสุดเมื่อเช้านี้นี่เองครับอูล่าเชเลสเอ่อเชเลเนียสครับประธานใหญ่ของ Mercedes ได้มีรายงานครับว่า อนุมัติให้ Silver Arrow ครับเดินหน้าเจรจาคว้าตัว Max เวอร์สแท็พเพ่นมาอยู่กับทีมให้ได้ในศึกฟอร์มูล่าวันฤดูกาลหน้า ทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วครับว่าการเขย่าครั้งนี้ของ Red Bull ครับจะทำให้ส่งผลต่อตลาดนักขับแค่ไหนรวมไปถึงการจัดการภายในแคมป์ของ เรดบูล Racing เองครับ จะกลับมาอยู่ในภาวะปกติได้หรือไม่นั่นคือข่าวล่าสุดครับปลดคริสเตียนฮอร์เนอร์ออกจากตำแหน่งทีม Principal อย่างเป็นทางการและผลักดันครับโรลองเมกีสขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนมีผลในทันทีครับ